สวัสดีครับครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับวันนี้ก็ อยู่ที่ปางช้างเช่นเดิม ครับเช้าวันนี้จะมา ต้มยาสมุนไพรประคบขา ให้กับพ่อใหญ่ครับขาที่บวมนะครับ เนื่อง เกิดจากแผลกดทับนะครับ พ่อใหญ่นอนทับนานๆนะครับดินช่วงนี้หน้านี้เป็น หน้าแล้ง ดินจะแข็ง จึงทำให้เกิดแผลกดทับกับพ่อใหญ่ครับที่มี อายุ มากนะห้าสิบเจ็ดปีแล้วปีนี้ วันนี้มาประคบขาพ่อใหญ่ทองคูณนะครับยาที่เป็นยาต้มสมุนไพร ได้จากคุณแม่นะพลอยแก้วท่านเมตตา ยาต้มสมุนไพรที่อยู่ในครุนี้เป็นยาต้มสมุนไพรที่ต้มสกัดเอาน้ำออกมา คัดแยกน้ำมาเทใส่ครุ เพื่อที่จะใช้ประคบ ขาประคบเท้า ให้กับพ่อใหญ่เพื่อลดอาการ อักเสบอาการบวมเป็นยาสมุนไพร ของคุณแม่พลอยแก้วก็กราบขอบพระคุณคุณแม่นะครับได้ผลตั้งแต่วันแรกที่ใช้เลยนะครับ ระหว่างครับระหว่างรอน้ำต้มสมุนไพร ให้เย็นนะครับรอให้เย็นให้อุ่นพอประมาณพอที่จะประคบขาให้กับพ่อใหญ่ได้ ไม่ลวกขาไม่ลวกเท้าพ่อใหญ่ ระหว่างรอก็จะ มานะครับล้างแผลทำแผลให้กับพ่อใหญ่ ตอนนี้ก็ได้เตรียม ยานะครับล้างแผลทำแผลให้กับพ่อใหญ่ไว้แล้วจะเป็นน้ำต้มสุกนะครับใช้น้ำต้มสุกนะครับถ้าหากว่าบางวันนะครับไม่ทันจริงๆก็จะใช้น้ำน้ำกินน้ำถังนะครับถังละยี่สิบคะแนน นี่นะครับเป็นน้ำต้มสุกแล้วนะครับแล้วก็เป็นผ้าก๊อซผ้าก๊อซม้วนใหญ่นะครับแต่ว่าเหลือม้วนแค่นี้แล้วครับนี่สำหรับผ้าอันนี้ก็จะใช้ประคบนะครับนี่ใช้เป็นผ้าขม้านะครับของควานเองเลยนะครับใช้ประคบให้กับพ่อใหญ่ ยาครับมีอะไรบ้างที่จะเป็นยาล้างแผลใส่แผลให้กับพ่อใหญ่ เมื่อก่อนจะใช้ยานะครับตัวนี้นะครับนี่ครับขวดเหลืองนะครับสามขวดนี้นะครับหมดไปแล้ว ก็จะใช้นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น โปลิดีนนะครับเบนตาดีนก็ได้ครับหรือว่าเป็น โฟวิโดนไอโอดีนก็ได้ครับนี่นะครับเป็นยาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ใช้ผสมกับน้ำอุ่นหรือว่าน้ำ น้ำสะอาดนะครับน้ำสะอาดนั่นเอง ถ้าเป็นไปได้ก็จะเป็นน้ำเกลือนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ใช้น้ำเกลือนะครับใช้น้ำเกลือค่อนข้างที่จะ เปลืองครับเปลืองด้านค่าใช้จ่ายด้วยช่วงนี้ตอนนี้แผลพ่อใหญ่ก็ดีขึ้นทำดีขึ้นนะครับ ก็ไม่มีหนองมากเท่าไหร่ ก็ใช้เป็นน้ำต้มสุกก็ได้นะเพื่อที่จะประหยัด ต้นทุน แล้วก็จะมียานะครับ ตัวนี้นะครับยาตัวนี้ตัวนี้ก็ใช้ทีละหน่อยนะครับผสมกับน้ำอุ่น กับ ผ้าก๊อซ นี่ครับก็จะประหยัดหน่อยแต่ว่าสำหรับ ขวดสีเหลืองนี้ก็จะใช้เปลืองหน่อยครับ ใช้ผสมน้ำด้วยแล้วก็ใช้สดสดทา ราดแผลให้กับพ่อใหญ่ด้วยเพราะว่าเป็นยาฆ่าเชื้อ แล้วก็จะเป็นผงโรยแผลนะครับนี่นะครับกล่องนี้เลยนะครับสำหรับยากล่อง บาโดซินนี้นะครับกับกล่อง ขี้ผึ้งนะครับสีฟ้านะครับแล้วก็ ซองผงพิเศษสีส้ม ของคุณแม่พลอยแก้วนะครับนี่ด้วยนะครับฝาสีฟ้าฟ้านะเป็นสเปรย์พ่นนะครับก็ขอบพระคุณคุณแม่ พลอยแก้วมากๆเลยครับ นี่ต่อไปก็จะเป็นยาทานนะครับยาบำรุงนะวิตามินนะครับสองกระปุกนี้ฝาสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับเพื่อที่จะป้อนยาให้กับพ่อใหญ่ บำรุงร่างกายพ่อใหญ่ทุกวัน ที่นี่นะครับอาหารที่จะเป็นโปรตีนเป็นมีใยอาหารเยอะนะครับสำหรับพ่อใหญ่ก็คือหญ้านะครับหญ้ากับ ต้นสับปะรดนะครับแต่หากว่าหญ้าที่นี่หาลำบากนะครับหายากหน่อยนะครับยิ่งช่วงหน้าแล้ง แล้วก็พ่อใหญ่อายุมากแล้วยาหญ้าที่กินนะครับก็จะเป็นหญ้าใบข้าวนะครับหญ้าเนเปียคล้ายๆหญ้าเนเปียนะครับ เป็นหญ้าขนนะครับพ่อใหญ่ก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับแล้วก็กับหญ้า หญ้าหวายหญ้าอ้อยหนูนะครับก็เคยเกี่ยวมาให้นะครับ ช่วงนี้หญ้าแก่หมดแล้วพ่อใหญ่ไม่ค่อยกินก็จะกินช่วงอ่อนๆนะครับช่วงที่กำลังงามๆนะครับเคี้ยวง่ายหน่อย อ่า สำหรับต้นสับปะรดนะครับต้นสับปะรดที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะราคานะต่างกันจากที่ พัทยานะครับ ครึ่งต่อครึ่งก็ว่าได้ เพื่อที่จะไม่มี เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวมาดูการล้างแผลพ่อใหญ่กันเลยครับนี่แผลพ่อใหญ่นะครับ ยังไม่ถอดนะผ้าก๊อซออกเดี๋ยวจะมาถอดผ้าก๊อซออกแล้วก็บีบหนองออกมาครับสำหรับวันนี้หนองจะเยอะแค่ไหนครับไปดูกันเลย นะครับเดี๋ยวมาดู แผลพ่อใหญ่กันนะครับวันนี้จะถอด ดึงนะผ้าก๊อซที่ยัดเข้าไปเมื่อวานนะครับออกมาแล้วก็บีบหนองครับบีบหนองตรง ฝีนะครับที่ขาพ่อใหญ่ก็มี เป็น น้ำต้มสุกผสมกับยานะครับยาฆ่าเชื้อเพื่อจะฉีดล้างหนองข้างในออกมา เอา เดี๋ยวเอาเดี๋ยว เดี๋ยวเอา เอา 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 ยาวมากนะครับนี่ เออ เออเอาเอา เอา เออ เออมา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  เออ เอา เอาเอา เออ เอา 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 เอาเดี๋ยวนะเฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เอาเอา เอา เอา ฝั่งนี้ก็จะเป็นโพรงงาโพรงงาของพ่อใหญ่ก็ยังมีหนองอยู่ยังล้างทุกวัน ตอนที่ไปรักษาที่ กำแพงแสนนะ ตอนไปรักษานะที่โรงพยาบาลนะคุณหมอก็บอกว่า มีสิทธิ์หายนะครับแต่ว่าต้อง เอาใจใส่นะครับแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลานานนะเป็นปีเป็นปีเลยโพรงงาเพราะว่า โพรงงานะเมื่อก่อนพ่อใหญ่เป็นงา เมื่อ โพรงงาเสียบเฮ้ย โพรงงาเสียบงาหลุดออกมาข้างใน ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นโพรงใหญ่เลยนะครับก็ต้อง ล้างนะครับล้างแผลแล้วก็ใส่ยาจนกว่าให้เนื้อข้างในนี้เติมเต็มครับ เติมเต็มขึ้นมาเต็ม เพื่อที่จะไม่ให้มีหนองข้างในในโพรงงา
ตอนนี้ก็ล้างแผลทำความสะอาดแผลพ่อใหญ่เสร็จ ที่เรียบร้อย ก็เอาผ้าก๊อซแห้งครับยัดแผล เข้าไปครับ ไว้กันไว้นะครับแล้วก็ซับน้ำด้วยแล้วก็กันหาน้ำยานะครับที่จะประคบเท้าพ่อใหญ่ขาพ่อใหญ่ไหลเข้าไปในแผลด้วย ก่อนที่จะประคบเท้านะครับก่อนที่จะประทบประคบเท้าประคบน้ำอุ่นน้ำสมุนไพรให้กับพ่อใหญ่ ก็จะมาฉีดน้ำ ล้าง ฉีดน้ำล้าง หนองครับแล้วก็ยาที่ ยังค้างอยู่ในงวงพ่อใหญ่นะครับในงวงพ่อใหญ่กับอันตรงขาพ่อใหญ่นะฉีดล้างออกก่อนก่อนที่จะประคบยา เจ็บไหมพ่อใหญ่
สายก็สั้นนะครับ <laughs> สายก็สั้น เพราะว่าต้องตัดแบ่งนะไปไว้ให้ตรง ให้พ่อใหญ่นอนนะตรงที่พ่อใหญ่นอนอีกท่อนหนึ่งด้วย ก็เลย จะถึงไม่ถึงสำหรับสายน้ำ สายยาง อ่าครับได้เวลาประคบนะครับประคบตัวให้กับพ่อใหญ่แล้วก่อนที่ จะได้ไปอาบน้ำเตรียมตัวออกไปทำงานตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับที่จะออกที่ต้องออกไปทำงานแล้วสำหรับพ่อใหญ่ น้ำก็อุ่นพอดีเลย ก่อนจะประคบเดี๋ยว ตัด เออ เออ เอา
เอา
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวนี้อาบน้ำก่อน นายไม่เด้งบ่ ครับครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ประคบนะพอ ประมาณพอประมาณเพราะว่าเวลา น้อยนะครับกว่าจะไปตัดหญ้าหาอาหารมากว่าจะทำความสะอาดบริเวณที่พ่อใหญ่นอนนะพาพ่อใหญ่มาอาบน้ำล้างแผลทำแผลกับพ่อใหญ่ แล้วก็มาประคบน้ำ สมุนไพร ให้กับพ่อใหญ่ด้วยครับก่อนที่จะออกไปตัดหญ้า ก็จะมาก่อไฟก่อนต้มยาทิ้งไว้ ต้มยาสมุนไพรทิ้งไว้พอกลับมาน้ำก็เดือดพอดี เทน้ำน้ำสมุนไพรใส่คลุน้ำสีน้ำเงินนี้ไว้ แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณที่พ่อใหญ่นอน แล้วก็กลับ พาพ่อใหญ่มาอาบน้ำล้างแผลกว่าจะเสร็จกว่าจะเรียบร้อย ก็มาประคบเท้าให้กับพ่อใหญ่ เมื่อกี้คุณตานะครับที่ท่านเป็นหัวหน้าอยู่ข้างหน้าท่านก็มาตามเลยเพราะว่าช้างอยู่เชือกเดียววันนี้ก็จะมีทัวร์ของโรงเรียนเข้ามาแต่ว่าไม่นั่งช้างนะทัวร์ส่วนมากของโรงเรียนเขาจะมาเที่ยวชมฟางช้างคาเฟ่ มาดูช้างป้อนอาหารช้างถ่ายรูปกันครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ตอนที่พ่อใหญ่ทำงาน กันต่อเลยนะครับก่อนอื่น <laughs> ควานขอตัวนะไปอาบน้ำก่อนนะครับอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวค่อยตามกันไปดูที่ ทำงานของพ่อใหญ่ต่อครับ